ไม่มีใครรู้หรอกว่ากว่าข้าจะมาจุดนี้ได้มันยากเย็นแค่ไหนข้าต้องต่อสู้ฟันฝ่าเอาชนะเจ้ามังกรขนาดยักษ์เกิดการบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจและนี่ก็คือมังกรอีกตัวหนึ่งที่ข้าจะต้องเข้ามาปราบในวันนี้เลยไปแล้วละครับเรากำลังมางานเปิดตัว shudaxia นะคะสาขา MBK Hall ชั้น หก มีการไร่รำนำพามาสวดทำพิธีไทยและการจัดงานแบบยิ่งใหญ่ในสไตล์จีนด้วยโดยมีการเชิดสิงโตเอาฤกษ์เอาชัยและมีพิธีกรสาวสวยผู้ภาษาจีนเล่า story ความเป็นมาการให้บริการกับกลุ่มชาบูสไตล์พรีเมียมดูโชว์แล้วก็ลุ้นมากทุกคนนี่เขาจัดหน้าลาน บี ที เอส MBK Center นะครับนักธุรกิจทั้งไทยและชาวจีนมารวมกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวมังกรที่นี่ตัวใหญ่มากครับท่าทางไม่น่าง่ายเลยงั้นข้าขอแวะไปเติมพลังกันหน่อยแล้วกันเหล่าต้าสูคงรอได้เดี๋ยวข้าไปเติมพลังแล้วจะกลับมาช่วยปราบมังกรได้ฤกษ์งามยามดีได้มีโอกาสนำทัพเข้ามาเติมพลังที่ชั้นหกครับเรียกได้ว่าการให้บริการอย่างกับที่เราเป็นเหล่าจอมยุทธอย่างใดอย่างนั้นเลยที่นี่เขามีพนักงานคอยดูแลประกบอย่างใกล้ชิดเรียกได้ว่ามาแค่คีบและนำใส่เข้าปากก็ฟินแล้วล่ะครับในวันงานยังมีน้องเทนนิสนะครับนักเทควันโดทีมชาติมาร่วมงานด้วยนะครับการตกแต่งที่นี่เหมือนหนังจีนเลยสวยงามมากเก็บรายละเอียดได้ดีมากจริงๆมาเล่าถึงเมนูอาหารที่นี่กันบ้างนะครับเรียกได้ว่ายกขบวนพาเลทเนื้อพรีเมียมมาให้เราเลี้ยงยกกองทัพกันเลยทีเดียวดูความใส่ใจของ shudaxia เลยครับความสะอาดความไวในการออกอาหารและที่ปรากฏอยู่ทางหน้าคือของสดใหม่และทำให้เห็นกันแบบสดๆเลยเรียกได้ว่าเป็นโรงงานแล่เนื้อขนาดย่อมได้เลยทีเดียวครับว่าด้วยเรื่องเครื่องเคียงก็ยกมาให้บริการแบบเยอะมากไม่ว่าใครจะชอบแนวสุขภาพแบบพริกเผาแบบต้มยำแบบซีฟู้ดก็มีให้เลือกครบเลยแหละครับหน้าตาน่าทานมากทุกเนื้อวัวเนื้อหมูที่นี่เขาโดดเด่นมากทุกคนแล่มาแบบบางเฉียบพร้อมเสิร์ฟเข้าปากให้กับเหล่าต้าเสียได้อร่อยแบบจักรพรรดิแบบใดแบบนั้นเลยแหละครับได้เวลามัมๆแล้วก็ต้องเติมพลังด้วยบอกได้เลยว่าราคาดีและคุ้มค่าเราเราสั่งน้ำซุปถึงสามรสชาติเพื่อต้องการ test ความอร่อยเปิดบริการแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ถ้าไม่เจ๋งจริงคงไม่กล้ามาเปิดหรอกครับเปิดบริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามใครต้องการมาทานแบบเดียวแบบคู่แบบกลุ่มคุยประชุมคุยธุรกิจรับรองว่าไม่น้อยหน้าใครแน่นอนเพราะด้วยบรรยากาศแบบสไตล์จีนอาหารอร่อยพรีเมียมรายการให้บริการที่เป็นเลิศใครไม่เคยมาต้องมาครับบอกได้เลยว่าติดใจแน่นอนสูต้าเสียหม่าล่าหม้อไฟหัวมังกรตำนานบทใหม่สวยและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนาทีนี้คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า shudaxia เนี่ยตอบรับในเรื่องของหม่าล่าหม้อไฟหัวมังกรเพียงเปิดตัวไม่นานครับก็ไม่อาจต้านทานกระแสตอบรับสุดร้อนแรงยิ่งใหญ่ในยุทธจักรนักกินนะครับที่หลายคนยอมรอต่อคิวหลายชั่วโมงเพื่อให้ได้สัมผัสประสบการณ์ platter เนื้อหม้อไฟในบรรยากาศสุดอลังการสักครั้งหนึ่งครับ shudaxia ได้รับการยกย่องให้เป็นแบรนด์หม่าล่าหม้อไฟที่ดีที่สุดติดอันดับหนึ่งในสิบของจีนต้นตำรับจากเมืองเฉิงตูปัจจุบันมีสาขามากกว่าหกร้อยสาขาทั้งในประเทศและต่างประเทศล่าสุดคือสาขาในประเทศไทยที่เปิดตำนานบทใหม่ที่สวยและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยสถาปัตยกรรมจีนโบราณที่ตกแต่งอย่างวิจิตรงดงามเหมือนยกโรงเตี๊ยมจักรพรรดิมาไว้ที่เมืองไทยนอกจากความอลังการของสถานที่บนบนโต๊ะอาหารยังเป็นศูนย์กลางความน่าตื่นตาตื่นใจด้วยหม้อไฟหัวมังกรที่เชื่อกันว่าทำให้หม้อไฟมีความสว่างไสวด้วยการระเบิดลมหายใจของมังกร MBK Center เปิดพร้อมให้บริการแล้วนะครับสามารถเข้าไปได้ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงตีสามนั่นเลยราคาเริ่มต้นเฉลี่ย หนึ่งพัน บาทขึ้นไปต่อท่านนะครับรับบัตรเครดิตวีซ่าและมาสเตอร์การ์ดด้วยล่ะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับชาวเลียขอบปากด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า